ขอต้อนรับเข้าสู่คำถามยอดฮิตนักบาสใน อี พี ที่สองนะครับ วันนี้อยู่กับคุณนะครับ
เอ่อมาทำไมอ่ะ
มาทำคุณมาทำไมนะ โอเคคำถามข้อ
ไม่ไม่มึงเอามาทำไมอ่ะ
อ๋ออ่าคุณรถถังครับ ในกรณีที่คุณเจอคนตัวใหญ่แต่วิ่งช้ากับคนตัวเล็กที่วิ่งไวจะปิดใครครับ
ต้องปิดทั้งสองคนเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ต่อให้มันวิ่งเร็วหรือมันจะวิ่งช้าหรือจะตัวใหญ่หรือจะอะไรเราก็ต้องปิดครับถ้าเกิดมันเป็นหน้าที่เราที่อยู่ข้างหน้าเรา
คุณเป็นใครครับเนี่ย
ก็เป็นคนเล่นบาสนี่แหละคือหน้าที่กูกูต้องปิดกูก็ต้องปิดจะเร็วจะช้ากูก็ต้องปิด
คุณเก่งจังวะ
เอ้ากูก็ต้องเอาปิดให้ได้อ่ะ
เอาถ้าเจอแบบคนที่แบบเทคนิคเก่าๆเหมือนคนแก่กับเจอคนที่แบบตัวใหญ่ๆสูงๆกายภาพแบบกล้ามแขนเป็นมัดจะกันใคร
อ่าฮะ อ้าว กันตัวใหญ่
อ้าวแล้วที่ไม่เป็นสองคนน่ะ
เทคนิคเขาเจอกันอยู่แล้วเขาต้องไปปิดด้วยกันอยู่แล้วมันเล่นสามคนเล่นห้าคนมันต้องมีคนที่ปิดตัวนั้นอยู่แล้วยังไงผมก็เจอตัวใหญ่ข้างใน
อ่า อ้าว แต่ที่ผ่านมาสองข้อคุณบอกคุณปิดสองคน
เอ้ยนั่นคือในจังหวะที่สามสามแล้วมันไปเจอตรงนั้นพอดี
อ๋อเจอคนที่ชอบสั่งกับเจอคนที่ไม่พูดอะไรอยากอยู่ทีมไหนครับ
ต้องดูบริบทว่าสั่งแบบไหนสั่งแบบมี trash talk หนักๆหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดสั่งแบบมีประโยชน์มีสาระผมฟังครับผมอยู่ด้วย
อืม อ่าแล้วอีกคนนึงไม่พูดอะไรเลยนะ
ไม่พูดเลยเลย
เหมือนเป็นใบ้ไม่ไม่คุยสื่อสาร
สื่อสารต้องสื่อสาร
แบบมองตาอย่างเดียวแต่ไม่รู้ใจ
โอ้ถ้าเกิดแบบคุณมาเจอเลยแบบหนึ่งสองสามไม่รู้จักกันมาก่อนเลยไม่คุยกันเลยคุณจะเล่นเข้าขากันไหม
เออ แต่ เอางั้นอยู่ทีมใคร
อยู่ทีมคนสั่งดีกว่า
อ่าออกมาไม่เป็นชอบส่งกับคนที่เล่นบาสเก่งมากๆแต่ไม่ส่งเลยจะอยู่ทีมใคร
อยู่ทีมคนส่งครับ
เอ้าทำไมอ่ะเขาแบกไม่ได้นะ
เพราะเขาแบกไม่ได้ก็จริงแต่ว่าการถ่ายเทบอลอะอย่างน้อยอะถ้าเกิดบอลอยู่กับเขาใช่ไหม
อืม
แล้วมีคนข้างในหลุดหลุดหนึ่งคนอะ
อืม
มันก็จะมีจังหวะทำเกมได้
หรอ
การส่งบอลคือการทำเกมครับ
สรุปแล้วอยากเล่นเยอะๆหรืออยากเล่นน้อยๆเยอะๆแต่แพ้
อยากเล่นเยอะอยากเล่นเยอะๆดิ ก็ไม่ได้
อ่ะสุดท้ายแล้วต้องอยู่คนเก่งไหม
ไม่อยู่กับใครก็ได้ที่กูได้เล่น
โอเคก็เข้าใจได้อยู่นะครับขอบคุณครับ